สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ยายเอ๋มาย่างเล่นอยู่บึงพลาญชัยจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์จ้ะพี่น้อง ยายเอ๋มาส่งลูกสาวมาสอบ บัดนี้ยายเอ๋ก็เลยช่วงที่รอลูกสาวยายเอ๋ก็เลยมาย่างเล่นอยู่บึงพลาญชัยจ้า พอดีเพิ่นมีบุญผะเหวดแหมพี่น้อง ประเพณีบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะ เขาเจ้าเริ่มตั้งแต่มื้อวานนี่จ้ะพี่น้อง มื้อวานนี่เขาเจ้าก็แห่ผะเหวดเข้าเมือง แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าเป็นแห่กัณฑ์จอบกัณฑ์หลอนจ้ะ โอ้ เป็นตาม่วนแท้พี่น้อง โอ้ เขาเจ้า เสียงเขาเจ้าแห่กัณฑ์จอบกัณฑ์หลอนอยู่ทางหน้าบึงพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋พาย่างไปเบิ่งจ้ะ โอ้ งามงามพี่น้อง บุญผะเหวดคิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อย แห่ผะเหวดแหมพี่น้อง ปีนี้ยายเอ๋บ่ได้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น เฮ็ดขนมเส้นอิหยังสิมาแจกนำเขาเจ้าเลยพี่น้อง เพราะว่ายายเอ๋ยาก ยากพาอีหล่ามาหาสอบแหมพี่น้อง สอบ 3 มื้อเนาะ 8 9 10 ยายเอ๋เป็นยากยาก ยากส่งลูกสอบยามมื้อเช้า ก็เลยบ่ได้เฮ็ดมาร่วมงานเลยจ้ะ ปีหน้าจั่งค่อยว่าใหม่พี่น้อง เขาเจ้ามีซุปีอยู่ดอก ยายเอ๋สิพาย่างไปเบิ่งเขาเจ้าแห่กัณฑ์หลอน เป็นตาม่วนค่ะพี่น้อง พู้นพี่น้อง เขาเจ้าแห่กัณฑ์หลอน เดี๋ยวยายเอ๋พาไปเบิ่ง ก่อนไปเนาะ ก่อนสิไปเดี๋ยวยายเอ๋พาเขาไปย่างเบิ่งอันนี้อีกรอบหนึ่ง เขาเจ้าเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็ลืมชื่อ ผู้ใดจำได้ ผู้ใดรู้ก็เม้นเข้ามาเด้อจ้ะ
ในมื้อนี้นะครับ
ฝั่งทางอันศาลหลักเมืองของอันร้อยเอ็ดแหมพี่น้อง เขาเจ้าประดับไปด้วยธง อันเขาเจ้าเอิ้นตุงเนาะ ตุงเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นตุงจ้ะ เขาเจ้าประดับประดาหลายคักจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋สิพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ จ้า
นี่แหละครับ ก็เป็นธรรมดาครับเนี่ย เป็นบุคคลที่มี
ยายเอ๋ย่างเข้ามาในบริเวณอันกลางเกาะกลางบึงแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นศาลหลักเมืองจ้ะ แขกไปไทมาหรือว่าคนร้อยเอ็ดเองเขาเจ้าก็สิมากราบอันสักการะนะจ๊ะ อันศาลหลักเมืองเป็นประจำจ้ะพี่น้อง อันนี้ยายเอ๋ย่างรอบศาลหลักเมืองจ้ะ เขาเจ้าเอิ้นอันธงตุงเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นตุงเนาะ โอ้ย หลายหลาย เป็นร้อยๆ พุ้นละพี่น้อง เจ้าเฮ็ดงามๆ เบิ่งเวลาถืกลม ถ่ายภาพไกลๆ หังสวยตั๊วพี่น้อง อันนี้ยายเอ๋พาย่างเข้ามาใกล้ๆ ย่างรอบเลย ปู๊นอยู่ฝั่งทางบึงเด้อพี่น้อง พุ้นจ้ะ ฝั่งทางอันหน้าหอโหวดพุ้น เขาเจ้ากำลังแห่กัณฑ์จอบกัณฑ์หลอน โอ้ย เป็นตาม่วนคักพี่น้อง
อำเภอปทุมรัตน์ครับ ปทุมรัตน์ ขอเสียงปทุมรัตน์หน่อย
เขาเจ้าได้อันเงินอันแห่เงินอันหยังก็ เงินทำบุญน่ะพี่น้อง ปีละหลายล้านอยู่เด้จ้ะ แต่ละวัดแต่ละหยังเขาเจ้าก็สิแบบว่าเฮ็ดกัณฑ์จอบกัณฑ์หลอนไปวัดนั่นวัดนี้จั่งซี้แหมจ้ะ ประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดนี่เฮ็ดมาได้ 30 กว่าปีแล้วเด้พี่น้อง ตั้งแต่ยายเอ๋อายุ 12 13 ปีพุ้นน่ะ ยายเอ๋ก็ได้ข้าวปุ้นมาจ้ะ <laughs> ยายเอ๋ได้ข้าวปุ้น แต่ว่าอันบ่มีน้ำยา น้ำยาเพิ่นหมดจ้ะ มาเอาบุญนำเพิ่นเนาะ ก็สิได้ข้าวปุ้นตั๊วพี่น้อง ซุปียายเอ๋ก็เฮ็ดมาอยู่ ข้าวปุ้นเฮ็ดมาแจก เพราะว่ามันเป็นบุญมหาทานเนาะพี่น้อง บุญผะเหวด ก็คือเป็นบุญมหาทาน ซุปียายเอ๋เฮ็ดอยู่ ยายเอ๋เฮ็ดมาแจกนำเขาเจ้าอยู่ แต่ว่าปีนี้ยายเอ๋คือว่าล่ะ ยายเอ๋ยากไปส่งลูกสอบ ก็เลยบ่ได้มีเวลาเฮ็ดเลยจ้ะ ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่ เทิงฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน มื้อนี้ 30 กว่าองศา ยายเอ๋กะย่างออกมาจากในงานแล้วล่ะพี่น้อง ทั้งฮ้อนแดดทั้งคนหลายจ้ะ ยายเอ๋ได้ข้าวปุ้น ได้ขนมเส้น แต่ว่าบ่มีน้ำยาดอกพี่น้อง ยายเอ๋กะเอานำเพิ่น พอแบบว่าเอาตามประเพณีเนาะพี่น้อง เฮามากินบุญกินงานเนาะ ยายเอ๋ก็เอาข้าวปุ้นได้ถุงหนึ่ง ก็สิเอาไปเฮ็ดยำข้าวปุ้นกินเอาดอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีน้ำยาจ้ะ ยายเอ๋ย่างออกมาทางข้างหอโหวดละ บัดนี้ยายเอ๋ก็สิย่างไปรถแล้วพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนคักจ้ะ ยายเอ๋ก็สิย่างไปรถแล้วก็สิถ่าอีหล่าอยู่รถแล้วพี่น้อง เพราะว่าอีหล่าเพิ่นสิสอบแล้วประมาณเที่ยงครึ่งจ้ะ สอบ 11 โมงฮอดเที่ยงครึ่ง อันนี้เป็นสวนศรีนครินทร์ อยู่รอบๆ หอโหวดแหมพี่น้อง บรรยากาศดีดีจ้ะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ยายเอ๋กำลังสิย่างออกมา ทางนี้ก็มีตุงบ่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นเนาะ ยายเอ๋เอิ้นถืกบ่ดอก ทุ่งหรือตุงนี่ล่ะพี่น้อง นี่ ทางนี้ก็มีประดับคือกันจ้ะ อยู่ทางออก ยายเอ๋ก็สิย่างไปรถแล้ว ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน มื้อนี้แดดคักจ้ะ 30 กว่าองศาจ้ะ นี่สิเป็นหอโหวด สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ จ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า